คุณพึ่งนภาคะการเรียกประชุมของสสพรรคการเมืองทั้งรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะคะที่สสของทั้งสองพรรคจะได้มีการหารือกันภายในพรรคนะคะซึ่งไม่ใช่แค่ท่าทีของการโหวตประธานสภาเท่านั้นค่ะแต่อาจจะรวมถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษค่ะ นักข่าวต่างก็โฟกัสไปที่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะก่อนเดินทางเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีแม้จะตะโกนถามเรื่องไปพักผ่อนต่างประเทศนะคะแต่ว่าพลเอกประวิตรก็แค่ยิ้มตอบไม่ได้ตอบคำถามใดๆแต่ว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะบอกว่าไปอังกฤษมีแต่เรื่องสุขภาพปฏิเสธดีลลับกับนายทักษิณนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอกันมา 18 ปีแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เวลาหลังถูกถามกระแสเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะขณะที่รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าระดับแกนนำพรรคหารือเบื้องต้นกันแล้วสำหรับแนวทางโหวตเลือกประธานสภาซึ่งระหว่างการประชุมก็น่าจะได้หารือกันอีกครั้งกับสส และสมาชิกพรรคนะคะแต่ก็ปฏิเสธการพูดคุยถึงดีลลับระหว่างพลเอกประวิตรที่เดินทางไปต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ได้คุยกับพลเอกประวิตรบ้างไหมคะที่ท่านกลับมาได้เจอท่านได้คุยกันในที่ประชุมไหม
ก็เดี๋ยววันนี้ประชุมพรรคตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็คงจะมีการชี้แจงนักข่าวอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ทีนี้ ในภาพรวมของคณะรัฐมนตรีการประชุมครม.วันนี้ท่านนายกเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีการพูดอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องอาจจะต้องมีการแยกย้ายกันแล้วก็จะเลือกประธานสภาแล้วตรงนี้ค่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหม
เอาให้จำหน่อย
ท่านก็พูดว่าให้ไปร่วมพิธีไงวันที่3ใช่ไหมครับเพราะใน
ค่ะ
ส่วนของครม.ก็ต้องไปร่วมงานนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่เป็นสสก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะเป็นงานสำคัญในการประชุมสภาครั้งแรกนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องงานส่วนใหญ่มากกว่าว่าเราก็ต้อง ประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างการรับรู้ประชาชนถึงสิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาแล้วก็ จะได้ส่งต่อให้รัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
สรุปว่าอะไรอย่างไรนะคะสำหรับการโหวตเลือกประธานสภาและการโหวตเลือกนายกนะคะจะต้องรอหลังการประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วเสร็จเช่นเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะโดยตามกำหนดการแล้วการประชุมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะคะมีสสใหม่ 36 คนร่วมประชุมนะคะซึ่งเวลานี้ก็ทยอยเดินทางมาแล้วค่ะและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแกนนำพรรคเองก็เดินทางมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ลาราชการครึ่งวันหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะการประชุมพรรครวมไทยสร้างชาติครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่สสเข้ารายงานตัวต่อสภาครบและก็มีสถานะสมบูรณ์ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่แกนนำพรรคน่าจะได้แสดงความยินดีกับสสใหม่พร้อมกับซักซ้อมและชี้แจงการเตรียมตัวในการทำงานในสภารวมไปถึงการกำหนดแนวทางร่วมกันในการโหวตเลือกประธานสภาและโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วนะคะรวมไปถึงแกนนำคนอื่นๆนะคะแต่ยังคงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะโดยเฉพาะประเด็นทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณอัชลาค่ะ